สวัสดีครับพบกับผม นนเกมเมอร์ กับเกม Where Your Daddy ซึ่งเป็นเกมที่ ทำให้คุณลัดลูดมากกว่าเดิม ลัดลูดมากกว่าเดิม จิน ลัดลูดมากกว่าเดิมมาก ก็คือ คือการป้องกันไม่ให้ลูกฆ่าตัวตาย ทำให้ คุณดู แบบอะไรอะ มาสักที โอ้ เฮ้ย <laughs> อะไรเนี่ย สตาร์ทเกมในสามสองหนึ่ง เออเราคือฝันพ่อเนี่ยเออ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้มีคนเข้ามาห้องเต็มเลย และ พวกนี้ก็คือใครกัน ฮึ ฮึอือหือมหัศจรรย์มาก หน้าตามันมหัศจรรย์ลูกกอบมหัศจรรย์อะไรเปลี่ยนน้องให้ดูสิ เดอลาเอมันมิโซกาเยโตตีตา เออไป ปิด ปิดประตู <laughs> แกไม่สามารถออกมาได้แล้วเจ้าลูกกออุ๊มันเปิดได้ปิด โอ้ เฮ้ยเฮ้ยมันไปไหนมันไปไหน เออนี่คือยา ยา ยาไม่ใช่ใช่เทียนไอ้บ้า จะทำอะไร จะทำอะไร จะทำอะไรนะจะเสียบปลั๊กไฟโดยไม่อนุญาตไม่ได้นะ นี่มันจะทำไปทำอะไรผมว่านะ จะทำอะไร เกเข้ามาห้อง ห้องอะไร ห้องน้ำที่มีสิ่งปฏิกูลมากมายนั่นคือน้ำ จะ ที่เด็ดๆทำให้เด็กตายแหละจะยุบไปไหน ไปไหน ไปไหนเจ้าเบบี้เออ ใช่ไหมใช่ไหมเออมันมันรู้รู้แผนมันแหละจะเสียบปัดไม่เสียบไม่เสียบ เสียบไม่เสียบไม่เสียบไปแล้วเอาไปเก็บ โอ้โหโต๊ะระเนระนาด อืม ยายจะทำอะไร ทีนึงก็ <laughs> ลอยได้อ่ะ อ่ะจะ <laughs> แกไม่สามารถขึ้นไปอาบน้ำได้แล้ว เฮ้ยเฮ้ยทำไมมัน <laughs> เฮ้ยมันเดินชมจันทร์อือหือใช้วิชาเดินชมจันทร์อย่าเกิดเรื่องวันพีซ โอ้ นี่เป็นผ้าเช็ดตัวที่ปลอมมากไม่สามารถหยิบได้ เพราะขี้ปลอมเอ๊ะอะไรเนี่ย โอ้โหมันมันใช้สิบปฏิกูล นั่นคือมีดมาแทนพ่อนั่นเองอย่า อย่าเอามีดมานี่ เอามีดมัน โอ้ โอ้โหโอ้มันกินดูมันกินมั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 นโอ้โหเอาเอาเอายามานะเอายามา โอ้ยาเสียบมีดมีดสิบยา ใช่เหรอเนี่ย เนี่ยเออกินยาไปแล้ว เฮ้อแกกินยาไปเขย่าขวดแล้วล่ะ แอปเปิ้ลแอปเปิ้ล เฮ้ยโอ้โหมันกินแบตเตอรี่อีกอะ เฮ้ยเฮ้ยส้ม ส้ม ส้มอือหือ ทางเดินปิดกั้น กล้วย กล้วยเรามีกล้วย กล้วยกล้วยเอาไปเอากล้วยไป กล้วย กล้วยฮะ เออลูกอยากกินกินอะไรเหรอ วันนี้พ่ออยากกิน เบบี้ปิ้นน่ะ งั้นลูกช่วยเป็นเบบี้ปิ้นของพ่อได้ไหม ได้ครับงั้นลาก่อนเด้อ ลานะ บายบาย ลาก่อนนะจ๊ะ อืมเอาละวันนี้เราได้กินเบบี้ปิ้นกันแล้ว ต่อไปการแสดงอย่างที่สอง นั่นคือการให้ลูกเปิดทีวี มันมีอัปเดตใหม่ขึ้นนะคือการเปิดทีวีไหนดูสิ ว่าลูกสามารถพัฒนาการอย่างไร นี่เรามาดูกัน เออมันเปิด แน่แน่ลูกจะไปไหนจะไปไหน หูกำแพงประตู เออเออเอาหาย หายเอา หายไปไหน ไหนหายไปไหน อืมหายไปไหนเนี่ยโอ้ หาลูกดูสิโอ้ไม่มี หายไปไหนเลยเนี่ยเออเราจะไปตรวจดู ด้านนอก ด้านนอกข้างนอกนั่นเอง มันอยู่ที่ไหนเนี่ยมันอยู่ที่ไหน ฮะ ไหน มันจะมาอยู่ได้ไงวะในนี้ ที่ปฏิกูล เนี่ยมันจะมันอยู่ข้างบนอยู่เนี่ย ฮะ เออจืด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 มันแอบมันแอบมันแอบ มันแอบไปไหนมันแอบแอบไปไหนเฮ้ยไอ้เจ้า มิเรอร์ประตูกระจก ประตูไปตรงไหนก็ได้ นะเล่นเราเล่นอะไรแต่ละหาดูดิ ไปก่อน อืม อืมเจ้าลูกกดมาหายไปไหนแล้วเออไม่มีไม่มี มันอยู่ไหนมันอยู่ในห้องน้ำปะห้องน้ำมันจะมีเยอะ เฮ้ยไปดูเว็บอยู่ไหนเนี่ย โอ้รุ่นหาย รุ่นหาย รุ่นหายอุ้ย วัดติ ขอจบเกมเหอะ จบเกมเหอะ เออเปิดกดติดตามและกด subscribe ด้วยตอนนี้หมดยอย